สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็นำเข้าสู่ช่องผู้พันเกษตรชาวบ้านนะครับสำหรับวันนี้ผู้พันมีเทคนิคดีๆนะครับที่จะมา ให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพราะว่ามี ท่านผู้ชมคอมเมนต์มานะครับที่จะ ที่ผู้พันนะครับได้ ลงคลิปไปเกี่ยวกับการใช้กระติกแบบ หูที่มีหูนะครับก็สำหรับรุ่นนี้ที่ไม่มีหูนะครับผู้พันก็จะมาบอกเทคนิคดีๆนะครับโดยที่เราไม่ต้องวางฝากระติกไว้ด้านข้างหรือ หงายแบบนี้นะครับเวลาใช้งานนะครับก็จะ ใช้เทคนิคดีๆนะครับที่เราเปิดใช้งานจากฝากระติกแล้วนะครับก็จะนำฝานี้นะครับเนี่ยมาไว้ ด้านข้างแบบนี้นี่นะครับสำหรับรุ่นที่ไม่มีหูก็สามารถใช้ ตัว หูหิ้วกระติกแบบนี้นะครับได้นะครับโดยใช้ประโยชน์จากเขาเนี่ยครับยกมาแล้วก็เสียบไว้ด้านข้างแล้วเราก็ใช้งานนะครับแบบนี้ก็แน่นครับไม่ หลวมด้วยนะครับก็ใช้งานได้นี่นะครับเนี่ยเปิดมาก็ ใช้กับหูกระติกแบบนี้เลยนะครับนี่ ก็ถ้าสำหรับเป็นกระติกรุ่นเล็กแบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับนี่เวลาเรา เปิดใช้งานนี่นะครับ ก็เอา นี่ฝานะครับนี่วางไว้อย่างนี้นะครับก็ ใช้แบบนี้ได้เหมือนกันนะครับนี่ เนี่ยครับ ไม่ยากเลยนะครับจะได้ไม่ต้อง วางฝาเกะกะนะครับไม่ต้องวางกับพื้นนี่นะครับก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่ผู้พันนะครับ นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมสำหรับ กระติกที่รุ่นที่ไม่มีหูก็ใช้การวางแบบนี้เลยครับนี่นะครับก็ท่านผู้ชมนะครับสามารถ นำเทคนิคแบบนี้นะครับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับนี่ ก็สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ยังไม่ได้กดไลค์ ให้ให้ผู้พันนะครับหรือยังไม่ได้กดติดตามให้ผู้พันผู้พันก็ฝากช่วยกดติดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผู้พันด้วยนะครับสำหรับผู้ที่กดติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ